การบิดเบือนข่าวอย่างเป็นขบวนการของกัมพูชา ขณะที่ผมแถลงอยู่นี้ ฝ่ายกัมพูชายังคงใช้อาวุธ ร้ายแรงนะครับโจมตีไทยในหลายพื้นที่ในจังหวัดชายแดนไทย ในขณะที่นำเสนอว่า ตนเป็นสมาชิกที่มีความรับผิดชอบของประชาคมโลกแต่กลับดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ และข้อมูลบิดเบือนว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่เพียงเท่านั้น ไม่เพียงเพื่อเป็นการปกปิดข้อเท็จจริงนะครับแต่ยังมุ่งหวังบ่อนทำลายเสถียรภาพความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศ อีกตัวอย่างที่ชัดเจนของการนำเสนอข่าวปลอมของฝ่ายกัมพูชาคือ ข้อกล่าวหาว่ากองทัพไทยได้รุกรานและ สร้างความเสียหายให้ตัวปราสาทพระวิหาร ตั้งแต่แถลงการเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม และล่าสุดวันนี้ 27 กรกฎาคม 2568 ก็มีแถลงการอีกหนึ่งฉบับ ผมขอเรียนข้อเท็จจริงอีกครั้งครับ ว่าเรื่องนี้เป็นการกล่าวหาซึ่ง ไร้หลักฐานและเป็นข้อมูลปลอมแปลงที่สร้างขึ้นเอง ไม่เป็นความจริงอย่างสิ้นเชิง นอกจากที่เคยแถลงไปแล้วว่าการปะทะกันระหว่างกองทัพไทยกับกัมพูชาในวันที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนบริเวณห้วยตามะเรียและภูมะเขือนั้นพื้นที่ดังกล่าวอยู่ห่างจากตัวปราสาทพระวิหารถึง 2 กิโลเมตรครับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีกระสุนหรือสะเก็ดระเบิด ที่มีวิถีไกล ไปตกถึงตัวปราสาทพระวิหาร ซึ่งฝ่ายไทยได้มีหนังสือชี้แจงยูเนสโกไปแล้ว ครั้งนี้ฝ่ายกัมพูชายังได้เผยแพร่ภาพประกอบ ที่ไม่สามารถระบุวันไม่สามารถระบุเวลาที่เกิดขึ้นได้ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้ให้ความเห็นว่าเป็นการนำรูปภาพเก่าที่ปรากฏรอยกระสุนที่มีมานานแล้วนำเสนอนะครับ ผมขอย้ำครับว่าความไม่สุจริตของกัมพูชาสามารถเห็นได้จากการปล่อยข่าวที่เป็นเท็จการปลอมแปลงข้อมูลมากไปกว่านั้นนอกจากยุทธวิธีการใช้สถานที่พลเรือนเป็นโล่กำบังแล้วยังรวมถึงการตั้งใจใช้โบราณสถานเป็นโล่กำบังเพื่อโจมตีฝ่ายไทยด้วย ผมขอเรียนว่าตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษประเทศไทยได้พิสูจน์ให้ประชาคมระหว่างประเทศเห็นมาโดยตลอดว่าการดำเนินนโยบายและการปฏิบัติของไทยนั้น ทั้งในระดับภูมิภาคและในระดับโลกล้วนยึดมั่นในหลักสากล และในกรณีนี้ก็เช่นกันการที่ไทย จำเป็นต้องดำเนินมาตรการตอบโต้ต่อกัมพูชาถือเป็นสิทธิที่ชอบธรรมของประเทศไทยภายใต้กฎบัตรระหว่างประเทศ ภายใต้กฎบัตรสหประชาชาติโดยเฉพาะสิทธิในการป้องกันตนเองจากการรุกรานของกัมพูชาการตอบโต้ของไทยเป็นไปอย่างมีสัดส่วนหรือ proportionate และอยู่จำกัดเฉพาะการโจมตีทางทหารที่จำเป็นเท่านั้น ขอย้ำอีกครั้งว่าครับ ทุกก้าวของไทยในการรับมือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ยังตั้งอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ หลักมนุษยธรรมและความรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกที่มีความรับผิดชอบ ในเวทีโลก ในช่วงเวลาที่สถานการณ์มีความละเอียดอ่อน ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังในการสื่อสารและรับข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือสร้างความแตกแยกได้โดยไม่ได้ตั้งใจ ท้ายนี้ผมขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในการดำเนินการของรัฐบาล โดยในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ ทุกสถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ ได้ดำเนินการชี้แจงข้อเท็จจริงแก่ประเทศและองค์การระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องครับ